หา Honda Accord มือ 2 นะฮะ G9 ต้องหาให้ได้แบบคันนี้ครับ ผมเพิ่งรับตัวเข้ามานะฮะท่านผู้ชมสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ รถ Honda Accord คันนี้เป็น 2.0 EL ปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 นะครับ ยังไม่ Minor Change นะฮะ สีขาวมุก เจ้าของลำดับเดียวครับ เป็นคุณผู้หญิงนะฮะ อยู่แถวแถว ไปรับตัวมาแถวแถวรังสิตนะฮะท่านผู้ชมสภาพดีนะฮะ ประวัติเนี่ยดีมากเลยนะครับ ออกห้างป้ายแดงคันนี้เนี่ยนะฮะ 1,299,000 บาท1.3 ล้าน วันนี้ผ่านไปแล้วปี 15 กี่ปี 9 ปีนะฮะ เลขไมล์120,000 กิโล ค่าเฉลี่ยปี 10,000 นิด ๆ เท่านั้นเอง คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบนะฮะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยไฟหน้าเห็นไหมครับ โปรเจคเตอร์มีไฟ daytime กระจังหน้าโครเมียม มีสเกิร์ตด้วยด้านหน้า เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไล่เลียงมานะฮะ ด้านข้างล้อแม็กอลลอย มาพร้อมกับยางมิชลิน สเกิร์ตรอบคันเลยเห็นไหมครับ สวยมากนะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะ มาต่อกันที่ด้านท้าย ด้านท้ายก็สวยนะฮะ สเกิร์ตเนี่ยนะฮะไร้รอยต่อเลยท่านผู้ชม ติดตั้งมาเนี้ยบมาก ๆ เลยนะครับ ไฟเบรกไฟท้ายสวยงามนะฮะ มีกล้องมองหลังนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ย สะอาดและเก็บของได้เยอะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ กว้างเลยทีนี้ดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในตกแต่งด้วยสีดำท่านผู้ชม รถคันนี้เบาะเดิม หนังเดิมดูดิ รถ 9 ปีนะฮะ ภายในยังเนี้ยบอยู่เลยเนี้ยบทุกจุด พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังตัดด้วยลายไม้ ลายไม้ไม่แตกนะ รถจอดอยู่ในร่มเลขไมล์เห็นไหมครับ หน้าจอแอร์ออโต้ม่านหลังไฟฟ้านะฮะ คอนโซลลายไม้เลี่ยมเลยนะฮะ หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันด้วยนะ ดูเบาะนั่งแถวที่ 2 เห็นไหมครับ สะอาดสะอ้านหมดจดเลยท่านผู้ชม แอร์แถว 2 มีมาให้ ม่านข้างมีมาให้ สุดๆครับ หา Honda Accord ผมลืมบอกราคาปะเนี่ย ลืมบอกราคาตายแล้วนะ 419,000 บาท ถูกจริง ๆ นะฮะ ราคานี้ไปไวแน่นอนนะฮะ 0915577695 จองให้ทันครับ